ไล่กัดมันเหรอ
ใช่
เอาแล้วมันลงไปในน้ำเลยเหรอ
ใช่
ไอ้บิดนะนะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เบิร์ด
ไม่อีกตัวหนึ่งน่ะหมาใครอ่ะ
มันคือไอ้เบิร์ดตัวนึงอ่ะ
มันจะว่ายตาม
ตัวสีขาวคือ ตัวสีขาวเหรอ
เออสีขาวของใครอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยตัวขาวตัวขาวนั่นก็ไล่กันมาเหรอ
ใช่
แล้วใครแล้วมันทำไมกระโดดไปทั้งคู่อ่ะ
ไม่รู้
อ้าว โอ้นางสารน่ะมันโดดไปตั้งแต่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนู้น
เหรอแล้ววิ่งมาว่ายมันเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยเก่งจัง โอ้โหปูนว่ายได้อย่างมันไหม ฮะ ปูนว่ายได้อย่างบิดไหม ไม่เก่งเลยเหรอ ปูนเก่งขี่จักรยานอย่างเดียวเนี่ยเบิร์ดอยู่นี่เบิร์ดอยู่นี่เบิร์ดอยู่นี่
ไอ้เบิร์ดมากินนะไอ้เบิร์ดมันไปเห่ากับตัวนู้น
เอาเหรอแล้วเบิร์ดทำไมไม่ลงน้ำอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าไอ้เบิร์ดมัน
เหรอ
ไม่รู้มันเห็นอยู่ตรงนี้พอดีมันเลยวิ่งมานี่
เหรอวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ใช่
ทำไมไม่ไปโรงเรียนนะครับ
เพราะว่า ปิดเดิมแล้ว
หืม อ๋อปิดเทอมแล้วแล้วเปิดเมื่อไหร่
ไม่รู้
อ้าวเป็นเด็กนักเรียนอะไรโรงเรียนอะไรเนี่ยไม่รู้โรงเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่ ฮะ อืม
ไม่รู้
อือหือ
เอ้ย
วิ่งมาลุ้นหมาเหรอ แล้วมันขึ้นมายังอ่ะ
เห็น
อือหือดูดิ นู่นนู่นนู่นมันยังขึ้นไม่ได้เหรอ อุ้ยอุ้ยมันยังขึ้นไม่ได้เลยนะนั่นน่ะพ่อลงไปช่วยน่ะ โอ้ สงสารมันเนาะ ถ้าเป็นหมาตัวน้อยตายเลยนั่นเนาะ
ใช่
นี่บิด ทำไมมันวิ่งไล่กันแล้วลงน้ำเองเลยเหรอ
ใช่
อ๋อวิ่งไล่ตัวสีขาวเมื่อกี้เหรอ
ใช่ไอตัวสีขาวมันกระโดดลงน้ำ
อ๋อ
ตรงนู้นไอปีดมัน
อ๋อ
ตัวสีขาวมันก็วิ่งมานี่
อ่า
ก็ไอปีดมันก็ว่ายน้ำมานี่
เอ้าโอ้โหมันถึงขนาดว่ายน้ำไล่เขาเลยเหรอ แล้วตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดเนี่ยนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไง
ไม่รู้
แล้วปูนว่าบิดมันโง่หรือฉลาด ฮะ
เนี่ย
โง่ <laughs> โง่อยู่โง่แบบไหนอะ
เนี่ยทำไมไม่เดินทางเนี่ย
เออเนาะแทนที่จะไล่มันไม่มันอยากกัดไอ้ตัวนั้นไง
ไม่เห็นอยู่ตรงกลางอูดีมันเลยว่ายน้ำตรงกลางมา
เหรอ อื้อหือกินข้าวยัง
ยัง
อ้าวแล้วกินข้าวกับอะไรอะเช้านี้ ไปดูดิไปดูบิดดิบิดดูดูมัน
ไอ้บิดเหรอ
เออ
ดูไอ้บิด
อืมไปดูไอ้บิด
จับได้แล้ว
จับได้แล้ว <laughs> ไอ้บิดมึงอะโง่ แหมไปไล่เขาจะลงน้ำเอาจะค่อยตายเหรอ โอ้โห เดี๋ยวตัวเองจะตายเองอะนะ
จะตายเองเลยว่ายจากฝั่งนู้นมานี่นะ
หมาอะไรขนาดนั้นมัน <laughs> ยังสงสัย เอ๊ะทำไมมัน ไอตัวนั้นมันก็หนี ไอตัวนั้นน่ะเชื่ออยู่ว่ามันหนีตาย ใช่ แต่ไอตัวเนี้ยสะบื้อว่ะ <laughs> สะบื้อจริงๆเลยไอบิด <laughs> ตลกว่ะ หมาอะไรวะ